สวัสดีครับก็กลับมาพบกันนะครับวันนี้เรื่องโวหารการเขียนนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ถือว่าง่ายนะครับในการทำข้อสอบระดับชั้นม.ปลายเนี่ยก็เหลือแค่บรรยายพรรณนาและอธิบายนะครับแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูวิธีการทำข้อสอบเป็นหลักนะครับเรื่องของบรรยายพรรณนาเนี่ยก็คงไม่ยากแต่อธิบายเนี่ยจะลงรายละเอียดนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปตะลุยกันเลยนะครับเรามาดูครับอันนี้คุ้นเคยดีอยู่แล้วก็คือบรรยายกับพรรณนาเดี๋ยวจะบอกว่าเมื่อรู้แล้วเนี่ยเราจะต้องทำข้อสอบอย่างไรนะครับบรรยายเป็นไงครับก็ต้องมีการบอกว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับพูดง่ายคือต้องมีสตอรี่นะครับมีตัวละครต่อไปพรรณนาครับพรรณนาก็จะออกแนวเวอร์วังก็แล้วกันนะครับเน้นภาพความรู้สึกภาษาเปรียบเทียบมีการบอกสีนะครับ มีคำขยายต่างๆเอาง่ายๆว่าหาคำโอเวอร์ ข้อสอบจะออก2เรื่องนี้คู่กันนะครับอาจจะถามว่าข้อใดเป็นบรรยายข้อใดใช้พรรณนาหน้าที่ของเราคือหาพรรณนาเพราะว่าเราเก่งแล้วเนอะเรื่องความเยอะนะครับเรื่องความเยอะจะเห็นว่าโอ๊ยอันนี้ใช้คำเวอร์ไปอันนี้เยอะไปอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับอันนี้จำนะครับ ช็อตแรกที่จะต้องจำก็คือระหว่างบรรยายกับพรรณนาเราเน้นที่พรรณนานะครับคือหาคำที่มันเวอร์วังอลังการให้เจอก็แล้วกัน ต่อไปครับอธิบายความจริงเนี่ยเราได้เรียนนะครับเรื่องการอธิบายมาชั้นม.ต้นนะครับแต่พอมาเป็นม.ปลายนะครับเขาจะเป็นโวหารนะครับถ้ามี6รูปแบบนี้จะเป็นอธิบายข้อสอบจะถามละเอียดนะครับว่าเป็นการอธิบายแบบใดนะครับแต่ก็สรุปมาแล้วหาคำสังเกตเรามาดูแบบที่1เลยครับ ให้คำจำกัดความนะครับบางทีบอกว่าให้นิยามนะครับทุกคนคงคุ้นกับว่านิยามในวิชาคณิตศาสตร์อยู่แล้วนะครับเอาง่ายๆเลยว่าถ้าจำว่ามันคืออะไรอย่างยากสแกนหาคำเหล่านี้ครับถ้ามีคำที่ครูอ๊อฟบอกเนี่ยเป็นคำจำกัดความหรือนิยามทันทีครับคืออะไรครับการบอกความหมายนั่นเองบอกความหมายก็คือมีคำว่าเป็นคือหมายถึงแปลว่าถ้าเจอคำนี้ปุ๊บวงกลมแล้วบอกเลยว่าอธิบายแบบ ให้ความหมายขยายความนะครับจำกัดความหรือว่า เป็นการบอกนิยามนั่นเองนะครับต่อไปอันที่2ครับ ยกตัวอย่างคำอะไรแน่นอนครับทุกคนต้องรู้ครับคำว่าเช่นอาทิได้แก่เนาะอาทิเช่นไม่ใช้นะครับถือว่าเป็นคำฟุ่มเฟือยเลือกใช้คำใดคำหนึ่งนะครับหรือว่าอะไรก็ไม่รู้แต่จบด้วยคำว่าเป็นต้นหรือมีเครื่องหมายไปยานใหญ่อยู่นะครับเป็นการละไว้แบบนี้บอกเลยว่ายกตัวอย่างนะครับบอกแล้วว่าเราหาคำสังเกตเนาะเจอปุ๊บจะเป็นรูปแบบนี้ปั๊บนะครับให้เหตุผลครับเอาแล้วครับถ้าเคยดูคลิปครูอ๊อฟมาเนี่ยจะรู้เลยว่าเหตุผลนะครับจึงกับเพราะก็ตามมาหลอกหลอนในเรื่องนี้นะครับมีจึงมีเพราะเนื่องจากดังนั้นคำเชื่อมบอกเหตุผลต่างๆนะครับก็ตอบว่าเป็นการให้เหตุผลต่อไป เปรียบเทียบครับเปรียบเทียบก็มีนะครับตระกูลกว่าตระกูลกันเนาะเหมือนกันแตกต่างกันมากกว่าเท่ากันอย่างเงี้ยนะครับตระกูลกว่าตระกูลกันทั้งหลายเนี่ยก็เป็นการเปรียบเทียบนะครับต่อไปบอกขั้นตอนจะมี2เวอร์ชันนะครับ2รูปแบบนะครับอาจจะบอกว่าขั้นแรกขั้นที่1ขั้นที่2ขั้นที่3ขั้นสุดท้ายอันนี้คือชัดเจนง่ายนะครับหรือจะร้อยเรียงนะครับเป็นความเรียงเพื่อ บอกหลักขั้นตอนก็เช่นว่าเริ่มต้นด้วยทำ1 2 3อะไรเงี้ยจะด้วยตามด้วยอย่างนี้ต่อจากนั้นถัดไปเจอคำเหล่านี้ปุ๊บเป็นบอกขั้นตอนนะครับ ต่อไปครับอันนี้ไม่ค่อยออกข้อสอบเพราะว่าอาจจะยากแต่ถ้าเราจำไว้ครับจะนำไปใช้ได้ดีกับการสอบแกะเชื่อมโยงนั่นเองการกล่าวซ้ำด้วยข้อความที่แปลกออกไปหลายคนบอกฮะไม่เคยเจอเนี่ยเพิ่งมาเจอครั้งแรกในชีวิตมันมีนะครับมันมีอยู่สังเกตคำว่าอะไรครับการกล่าวถึงเรื่องเดิมเนาะจะมีการ ซ้ำคำนะครับเช่นว่าดังกล่าวมาแล้วข้างต้นเห็นไหมคือกล่าวเรื่องนี้มาแล้วมีคำว่าดังกล่าว ดังกล่าวคือที่กล่าวมาหรือว่า ตามที่กล่าวมาข้างต้นนะครับหรือใช้คำพ้องความหมายก็ได้นะครับเช่นในเรื่องเดียวกันตอนแรกพูดเรื่องอะไรครับปัญหาน้ำท่วมนะครับแต่มันได้รับเรียกว่าเป็นปัญหาเมนอุทกภัยครั้งยิ่งใหญ่เนี่ยมีคำที่พ้องความหมายแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการกล่าวซ้ำด้วยข้อความที่แปลกออกไป คราวนี้ หน้าที่ของเราก็คือต้องจำ ฟอร์มเนี้ยให้ได้นะครับ6เรื่องนี้คำสังเกตแล้วนำไปใช้นะครับ ก็หยุดไว้จดบันทึกนะครับเดี๋ยวดูซ้ำให้เข้าใจก็ได้จบแล้วครับบอกแล้วว่าเรื่องนี้ง่ายเราไปพิชิตข้อสอบกันเลยนะครับ แบบแรกนะครับแบบแรกก็คือออกคู่กันคือบรรยายกับพรรณนาข้อสอบถามว่าข้อใดใช้บรรยายนะครับสำหรับครูอ๊อฟเวลาทำข้อสอบก็จะเปลี่ยนโจทย์เป็นข้อใดไม่เวอร์หน้าที่เราคือหาคำเวอร์วังครับดู choice ที่1มีไหมครับนักร้องประสานเสียงเปล่งเสียงพร้อมเพรียงกันเป็น3ระดับตามทำนองที่ฝึกฝนมาอย่างดีมีอะไรที่มันเวอร์วังไหมครับ ดูข้อ2ครับ เพลงเอกของรายการดังกระหึ่มก้องหอประชุมสะกดคนฟังให้เคลิบเคลิ้มมีคำว่า กระหึ่มนะครับแล้วก็เคลิบเคลิ้มเห็นไหมครับอันนี้คือการขยายความนะครับไปเห็นภาพนะครับต่อไปข้อ3ครับมีไหมอะไรที่มันออกแนวเวอร์ออกเป็นการบรรยายให้เห็นภาพมีไหมครับนี่ไงอย่างแจมใสอะไรครับโปรยปลายลงมาเห็นภาพนะครับเป็นส่วนเสริมขึ้นมาข้อ4มีแน่นอนคำว่าอะไรครับเบาหวิววูบนะครับเบาหวิววูบฉะนั้นก็ตอบข้อ1นะครับบรรยายเพราะว่า2 3 4เป็นพรรณนานะครับจะใช้วิธีครูอ๊อฟก็ได้คือข้อใด เวอร์ข้อใดไม่เวอร์เวอร์ก็คือพรรณนานะครับข้อนี้เป็นบรรยายก็ข้อใดไม่เวอร์ต่อไปนะครับเรามาดูข้อที่2นะครับข้อที่2ข้อความต่อนี้ส่วนใดมีลักษณะเป็นบรรยายโวหารก็คือข้อใดไม่เวอร์นะครับลองหาเองนะครับลองหาเองหยุดคลิปไว้แล้วทำนะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูเฉลยเชื่อว่าทำได้เรื่องนี้ไม่ยากนะครับ มาดู อันที่1มีไหมครับ1มีไหม พนักงานนำหม้อข้าวและอาหารชามแรกวางลงกลางโต๊ะ มีอะไรเว่อร์ไหมมีอะไรขยายให้เห็นภาพไหม ข้อ2มีไม่มีข้อ2มีคำว่าเนี่ยครับอวดสีส้มอมน้ำตาลแล้วก็สีเขียวสดเอาเพิ่มลงไปเลยนะครับการที่ให้ความรู้สึกกับสีนะครับเช่นเนี่ยสีเขียวไงเขียวสดนะครับหรือว่า ส้มอมน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยแหละเป็น พรรณนาแน่ๆนะครับ ต่อไปข้อ3มีไม่มีข้อ3นี่ไงมีคำว่าเนาะเขาบอกว่าเป็นชิ้นพอคำแทรกอยู่นะมันไปแทรกอยู่นะครับแล้วเป็นไงกลิ่นมันก็เย้ายวนใจนะครับเป็นการบอกความรู้สึกนะครับเพิ่มให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นข้อ4ก็มีคำว่าหอมกรุ่นนะครับใส่อารมณ์ให้กับกลิ่นเนาะหอมไงหอมกรุ่นนะครับสีรสกลิ่นเนี่ยถ้าใส่อารมณ์ปุ๊บเป็น พรรณนาปั๊บเลยนะครับมีคำว่าเตะจมูกแล้วก็น้ำลายสอนะครับต่อไปข้อที่5นะครับข้อที่5มีคำว่าอะไรเอ่ยกลมกล่อมกำลังดีประสานกับรสเผ็ดพอใช้นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ข้อใดไม่เวอร์นะครับหรือข้อใดเป็นบรรยายโวหารก็คือตอบข้อ1ส่วนที่1นั่นเองนะครับต่อไปนะครับ เรามาดูข้อที่3ครับข้อความต่อนี้ส่วนใดมีลักษณะเป็นบรรยายโวหารเห็นไหมครับข้อสอบเนี่ยจะใช้คำถามเดิมแต่ว่าเปลี่ยนเนื้อเรื่องนะครับหยุดคลิปแล้วก็ทำนะครับทำให้ไวนะครับตอนนี้ต้อง save เวลาครับ ทำเสร็จแล้วนะครับเรามาดูเฉลยครับข้อ1มีไหมอะไรที่มันบรรยายให้เห็นภาพพรรณนานะครับที่มันเวอร์จากการบรรยายเนี่ย ปุ๊บมีคำว่าสับสนอลหม่านจนโกลาหลไปหมดนะครับเน้นให้เห็นภาพตรงนี้อันที่2ครับเสียงหวีดร้องดังสนั่นอันที่3มีไหมครับวิ่งนะวิ่งโครมนะครับขยายความต่อไปข้อ4หล่นแตกกระจายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเกลื่อนพื้นเห็นไหมครับแสดงว่าอันนี้ตอบข้อที่5ส่วนที่5นั่นเองนะครับเชื่อว่าคนที่ดูคลิปทั้งหมดนี้จะทำข้อสอบเรื่องนี้ได้แน่นอนนะครับต่อไปเรามาดูอีกรูปแบบหนึ่งนะครับพอเป็นเรื่องการอธิบายนะครับเขาจะถามว่าอธิบายตามแบบใดแต่เรากลัวไหมไม่กลัวเพราะเมื่อกี้ดูไปแล้วว่าสังเกตจากข้อความแต่เอ๊ะมาดูข้อ4ครับ เห็นไหมนิยามก็คือเราเรียนมาเนาะใช้ตัวอย่างลำดับขั้นตอนกล่าวซ้ำสาเหตุผลลัพธ์นะครับเปรียบเทียบเหมือนแตกต่างเรารู้หมดแล้วนะครับก็ใช้ที่เราจดบันทึกและเราจำเราเข้าใจเมื่อสักครู่นี้มาดูนะครับลองสแกนหาคำที่เราเรียนมาครับ ลองดูครับข้อนี้ทำไปพร้อมกันแต่ใช้เวลาคิดไหนสแกนเจอไหมครับหลายคนไม่เห็นเจอเลยครูทำไม ไม่เห็นมีเลยเช่นก็ไม่มีหมายความแปลว่า ต่างกันอะไรต่างๆเสมอมากกว่าอะไรไม่มีเรามาดูนี้ครับถ้าแบบนี้ปุ๊บให้สงสัยแบบนี้ก่อนนะครับมันมีคำไหนที่มันซ้ำแล้วเปลี่ยนไปไหม มีไหม อันนี้ไว้คิดที่หลังเนาะถ้าไม่มีลองดูครับเดี๋ยวจะลองเขียนให้ดูครับว่าเจออะไรครับตอบข้อ2ครับทำไมถึงชี้แจงตามลำดับขั้นตอนรู้ไหม มาดู ด้วยการขึ้นแป้นหมุน ดูที่ขีดนะครับขณะหมุน ค่อยๆดึง เห็นไหมครับตกแต่ง ทั้งด้านนอกและด้านในจากนั้นจึงเห็นไหมครับแสดงว่ามันบอกไปขั้นตอนเริ่มต้นจากสิ่งนี้แต่เขาละไว้ข้อนี้ถือว่าโหดเล็กน้อยนะครับแต่เชื่อว่าน่าจะทำได้นะครับถ้าเราเห็นแล้วว่าเป็นขั้นตอนเริ่มต้นแล้วก็ถัดไปเป็นอย่างไรอย่างไรจนถึงขั้นสุดท้ายเป็นอย่างไรนั่นแหละครับให้ตอบว่าชี้แจงตามลำดับขั้นตอนอีกสักข้อหนึ่งนะครับอีกสักข้อหนึ่ง ข้อที่5ครับข้อนี้เชื่อว่าทำได้ทุกคนหยุดคลิปและทำเลยครับ จะเฉลยแล้วนะครับอ้าวข้อนี้ทุกคนตอบพร้อมกันตอบข้อ ถูกต้องกล้าพูดเลยว่าถูกต้องเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเราเจอคำว่าหมายความว่ากับเจอคำว่าเช่นจบตรงสูตรเป๊ะนะครับนี่ข้อสอบจริงนะ ข้อสอบปี ล่าสุดเนี่ยนะครับ มาดูหมายความว่าคืออะไรครับ นิยามไงนิยามหรือให้ความหมายจริงป่ะต่อไปเช่นก็ ใช้ตัวอย่างข้อนี้ง่ายนะครับมันก็ไม่ยากหรอกก็เป็นแบบนี้นะครับมีข้อที่อาจจะสับสนนะครับแต่เริ่มดูคลิปไปเนี่ยเริ่มหัดทำไปก็เชื่อว่าจะมีประสบการณ์นำไปทำมาดูอีกสักข้อหนึ่งนะครับอีกสักข้อหนึ่ง ข้อที่6ครับ ข้อความตอบนี้ใช้วิธีอธิบายตามข้อใด ทำเองทำเอง
เออต่อ เออบอกผม
เฉลยแล้วนะครับเชื่อว่าหลายคนไม่อ่านครับเรียนภาษาไทยครูอ๊อฟไม่ค่อยได้อ่านเนาะเราจะใช้วิธีการสังเกตจับ จุดได้นะครับเจอคำที่สังเกตได้ปุ๊บโยงตอบโยงตอบเลยนะครับอันนี้เจอคำว่าอะไรบ้างครับ หมายถึงอีกแล้วครับ เจอหมายถึงแล้วเจออะไรอีกเจออะไรอีกเจออะไรอีก ปึ๊บเอาละไม่ตอบข้อ1ก็ข้อ2จริงไหมไม่ตอบข้อ1ก็ข้อ2เพราะมีคำว่านิยามแล้วนะครับใช้ตัวอย่างมีเช่นไหมล่ะ เช่นก็ไม่เจอเห็นไหมพอไม่เจอเช่นปุ๊บก็น่าจะตอบข้อ2ครับลองหาซิตรงไหนเป็นเหตุผลไหมล่ะคำบอกเหตุผลคำว่า นี่ไงเนื่องจากนะครับแล้วก็หาก จุดๆจะใช่ไหมหากเป็นอย่างนี้ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับเป็นการให้เหตุผลฉะนั้นตอบข้อนะครับหมายถึงนิยามแล้วก็ทั้งหมดนะครับที่วงสีฟ้าไว้เป็นการให้เหตุผลจึงตอบข้อ2นั่นเองนะครับตอบข้อ2นั่นเองเป็นไงบ้างครับทำแล้วเชื่อว่าไม่ยากเกิน ท้ายที่สุดของคลิปนี้นะครับก็อยากจะให้กำลังใจนะครับเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนนะครับจะทำข้อสอบได้ถ้าเป็น O-NET ม.ปลายจะออก2ข้อนะครับ2ข้อและขอให้2ข้อนี้เป็นคะแนน2คะแนนของเรานั่นเองนะครับก็จะออกเป็น2ช็อตเนาะบรรยายกับพรรณนาก็จำพรรณนาอะไรที่มันเวอร์วังขยายความนะครับอธิบายก็6รูปแบบนะครับไปจำให้ได้ว่าสังเกตจากคำว่าอะไรนะครับก็พบกันในคลิปต่อไปนะครับเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องที่ไม่ยากนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย